ดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนาวินจ้า แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire เหมือนเดิมนะ ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะ เกมนารูโตะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะเป็นเพราะมันอัปเดตพอดี โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะทุกคน เสียงอาจจะดังไปหน่อย โอเคทุกคน ตอนนี้ผม กำลังจะ นี่ทุกคนเกือบจะได้นี้ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่น CVC นะ งั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่นแรงให้ทุกคนดูนะครับ ปกติผมไม่ค่อยชอบเล่นแรงนะแต่เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาเล่นให้ทุกคนดู แต่ผมต้องเพิ่มเสียงหน่อยนะด้วยเพราะ ทุกคนอาจจะได้ยินว่าเสียงดังมากใช่ไหมแต่ ตอนนี้ผม นั่นแหละทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยวผมต้องเชิญเพื่อนก่อนนะ เมื่อกี้เพื่อนผมนะ โอเค ไปเล่นคนเดียวก็ได้ อาจจะมีเสียงรบกวนนะ ถ้าผมพูดเบาไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอ้โห ดูไอ้เจ้าหมอนั่นสินะ โอ้ดูมันโอ้สุดยอดเลยมันจะทำอะไรกับหมอนี่หรือเปล่านะ ทำไมพวกนี้เหมือนจะทำอะไรกันเลยนะ <laughs> โอ้อันนี้ด่านใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาใน 4v4 ใช่ไหม ผมยังไม่ได้เข้ามาเล่นทีเลยโอ้ ตั้งแต่ผมไปเรียนแล้วก็กลับบ้านมาผมยังไม่ได้เปิด Free Fire เลย โอ้ ลืมไป ลืมคิดดูเลยว่า โอ้โห
First blood.
ถ้าสีมือลดไปหน่อยนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะ
Double kill.
แต่ทุกวันผมก็เล่นแหละแต่ผม ไม่ได้เล่น มาก มาอะไรผมแค่เล่น ประมาณ 20-30 นาทีแล้วก็พอ แต่บางทีผมก็เล่นครึ่งชั่วโมงอะทุกคน ผมเล่น 2-3 ครั้ง เอ้ยไม่ใช่เล่น 2-3 ตาแล้วก็ พอไปกินอะไรแบบนี้แล้วก็ ดู YouTube อะไรแบบนี้แล้วก็เล่นต่อแค่นี้ <laughs> ง่ายๆชีวิตผม ด่านใหม่นี่โอ้เล่นไม่ค่อยเป็นเลยทุกคน มันต้องเล่นบ่อยๆอะทุกคนถึงมันจะเล่นด่านแต่ละด่านเป็นนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้
แม่งไอสัตว์คนนึงมาชุบกูก่อนไหม
โหทุกคน
ไอตัวผู้หญิงอะมาชุบกูก่อนไหม
First blood.
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมค่อยบอกเขานะว่าผมเป็น ยูทูบเบอร์เดี๋ยวที่ส่งมาอย่าเพิ่ง แต่ถ้าเขาพูดคำหยาบอีกเดี๋ยวผมค่อยพูดดีกว่า ตอนนี้ผมต้อง ตั้งสมาธิ เพื่อยิง ไป เขาบอกว่าเข้า อุ้ยเดือนเอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว มันน่าจะลงล่าง ใช่ไหม โอ้ย ไอ้เวลเอ้ยเวลเอ้ยเวลเอ้ย
มีระเบิดก็โยนระเบิด
มันไง เอาหมอกบีบหมอกบีบ ตายชนะทุกคน วิ่งวิ่งวิ่งไปหาหน่อย โอเคทุกคน โอเค ตบมือให้กับทีมเราเอาแปะแปะแปะ บอกไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่สายเติมนะผมก็เลยมีท่าน้อย คือแบบสุ่มแล้วโชคดีเกินได้ท่าดีแล้วแบบท่าตบมือนี่โคตรคลาสสิก ใครไม่มีก็บ้านะ โอ้ยหัว จ้าจ้า จ้าจ้า มาทุกคนมา เวลเอ้ยเวลเอ้ย เวลเอ้ยเอากันมาก่อนเอากันมาก่อน มันต้องเข้ามา
First blood.
แอบแอบ เพื่อนฉันมาแล้ว ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง งงจริงๆเธออยู่ไหนจากริมตลิ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปในบ้าน มาแล้วเวยเนอร์เวยเนอร์ ขอบคุณมากเพื่อน
Double kill.
ไอเวลไอเวลมาช่วยเร็ว เวลย่อมาจากเวนนะครับ เอาเราไปหยิบปิดปืนให้เขาเปลี่ยนปืนก่อนเลย เปลี่ยนไม่ทันตายละ เปลี่ยนเป็นอะไรดีทุกคนเปลี่ยนเป็นลูกซองดีไหม เอาเป็นซองยาวแล้วกันไอ้ซองควง ฉันนั่งตกตกตกตะลิ่งโอ้ตกจริงๆฉันนั่งตกปลา อยู่ริมตลิ่ง โอเค เราจะเป็นมือผมเหนียวนิดนึงนะทุกคน ก็อาจจะเล่น เนิร์ดไปนิดนึง โอเค ไปไป ไป ไปมันมองไม่เห็น มองไม่เห็น เชื่อไหม
First blood.
รีบชุบเลย
Double kill.
ไปจัดการได้แล้ว ไปจัดการได้แล้ว โอเคเป็นไง คือโชว์เท่ไปหนึ่งทีอะครับไม่อยากจะหมู ก็โหดเกิน แม่แต่เพื่อนดันได้ที่หนึ่งเฉยเลย เดี๋ยวเราอ่านเมื่อกี้นาทีแล้ว8 นาทีโอเค เดี๋ยวผมจะเล่นแรงแล้วก็ปิดคลิปเลยนะ เพราะโทรศัพท์ผมเนี่ยอัดคลิปไม่ได้นานนะทุกคน แล้วถ้าตัดต่อมันต้องใช้เวลานานอีกกว่า มันจะได้เป็นคลิปออกมานะเพราะโทรศัพท์ผมเครื่องก็มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ กูจ่ายตังค์ไปตั้งเยอะ <laughs> เครื่องไม่ใช่ดี โอเค อ๋อ เออใช่ เรากดแรงถูกแล้วหน่อย เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเจอเพื่อนร่วมทีมพูดคำหยาบไหม ผมจะได้เตือนเขานะ ถ้าเขายังพูดคำหยาบผมว่า ผมจะปล่อยเขาให้อยู่คนเดียวถ้าเขาตายผมก็จะไม่ชุบ คือก็บอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมก็ ไม่สามารถ เบอร์คำหยาบได้นะหรือเอ้ยไม่ใช่แบบ ไม่ ไม่ได้อะทุกคน ใช่ ผมทำไม่เป็นไงทุกคน ผมทำไม่เป็นนะทุกคน ทำไงได้อะ ทุกคนทำไม่เป็นไอ้เพื่อนเวลเอ้ย โถ่เอ้ยเพื่อนเวล เส้นยา วานาชิ วานาชิวานาชิวานาชิ วานาชิยาโอมาดชิดา โอบากาโอบาเฮโย ไม่ใช่ ว้าปะ เราลองกันเลยเราลงเครื่องบินกันเลย
เอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอเคเดี๋ยวผมดูเพื่อนผมก่อนนะว่าจะลงที่ไหน เดี๋ยวผมต้องถามเพื่อน ผมนะเดี๋ยวต้องให้เขาพูด ต้องให้มีคนพูดสักคนหนึ่งก่อน ถึงผมจะรู้ว่าเขาเป็นคนไทยถึงเขาจะพิมพ์ไทยแต่บางทีเขาไม่ใช่คนไทยไงทุกคน ผมเคยเจอนะ นั่นคนลาวนะที่เล่น Free Fire แล้วเขาพิมพ์ภาษาพิมพ์ชื่อไทยมาตอนแรกผมก็กะจะคุยแต่ว่าเขาเป็นคนลาวไงแล้วผมคุยไม่รู้เรื่อง ผมคุยกับเขา ผมก็เลยไม่คุยไง ก็ เอาของจากตรงนี้ดีกว่า ใครเคยเป็นมั่งเวลา เล่นเกม อย่างเช่น Free Fire หรือเกม อื่นนี่มันนิ้วมันรู้สึกเหมือน มันต้องเช็คอยู่ตลอดเวลาเวลาเล่นไปเล่นไหม ทุกคนเป็นไหม ต้องมีคนเป็นอย่างนี้มั่ง ไป ไม่ใช่ ไม่ใช่มาไปช่องมา ช่องมาไปช่องมาจะร้องเพลง รีบฟาร์มของ อาจจะได้รีบไป เพื่อนเอ้ยเพื่อนอย่ามาสิเอ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยขอ ขอปืนไว้สักอันหนึ่งดี ที่เป็นสไนก็ยังได้อยู่สไนผมใช้ไม่ค่อยเก่ง ผมใช้เป็นแต่ระยะไกล ใช่เราใช้เป็นแต่ระยะไกล ระยะใกล้นี่แบบ เป็นอะไรที่ basic อีกแล้ว basic มาก ไอ้เพื่อนเอ้ยทำไมฟาร์ม ของไม่เหลือให้ตูมั่งวะ ฟาร์มหมดทุกที่เลยอ่ะไม่เหลือผมมั่งเลยอ่ะ เพื่อนอยู่ข้างล่าง อู้เราขึ้นมาทัน โอเค โอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อน แกไม่ได้กินหรอก เรียบร้อยเพื่อนโดน แต่ของไหมวะ ได้นิดเดียวกูตายละ เพื่อนขี่รถอยู่ เพื่อนรีบมาเร็วเพื่อนจะไปขี่รถอะไรตรงนั้นขึ้นมาเลย ใครสั่งให้ขี่รถมาอู้ขี่รถกันเกือบยกทีม เดี๋ยวผมจะจีบเขานะ สวัสดีครับ เขาทิ้งผมไปแล้วเขาทิ้งผมไปแล้ว ทำไมจริง ผมจะตายอยู่ตรงนี้ตลอดกาล อย่า ต้องสู้ต่อไปเพื่อน เดี๋ยวเอาไอ้ปุ่มนี้ไว้ไหนนี่ตรงนี้กัน ไม่ใช่ เพื่อนว่าของไม่ให้ตัวอีกแล้วอ่ะ เหลือไว้มั่งได้ไหมเนี่ย ผมว่าถ้า เลงแล้ว ต้องรีบเก็บของแล้วไม่เหลือเวลาแล้ว เหลือเวลาให้เอาของแล้ว ไหนเพื่อนอยู่ไหน ไม่เห็นโอ้ยกระตุก โอ้โอ้นั่นไง โอ้ยปืน ดูนะปืนก่อน โอ้ย ไปแลกปืนจากเลง ดิ โอ้ปืนนี้ใช้เป็นโอเค ปืนกระสุนเลย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ใครเคยนั้นปะ ให้เพื่อนล่อให้เพื่อนวิ่งไปตรง ถังน้ำมันแล้วเราก็ยิงปั้งเพื่อนตาย อันนั้นใครทำกับเพื่อนนี่ถือว่า คนที่ดีมากไม่ใช่เป็นคนไม่ดีนะ ผมก็เคยโดนมาแล้ว แบบเล่นกับเพื่อนใช่ไหมแล้ว ตอนนั้นผมเพิ่งเล่น Free Fire ได้ ไม่กี่ เดือนกี่อาทิตย์เอง แล้วผมก็ ค่อนข้างโง่หน่อย แล้วตอนนั้นผมเล่นกับเพื่อนอยู่ใช่ไหมเพื่อนผม มันขึ้นแรงแดงแล้ว แล้วพอผมเล่นกับเพื่อนเพื่อนก็บอกว่า ไปยืนตรงไอ้ถังนั้นแล้ว เพื่อนผมก็ยิงปังผมตายใช่ ผมแค่ล้มเฉยๆแล้วเพื่อนผมก็มาชุบ เพื่อนผมเป็นเพื่อนที่เวลมากๆแล้วเพื่อนทำไมไม่ล้มอ่ะ ไอ้เพื่อนเวลเอ้ย โดนจนได้โดนจนได้กูบอกแล้ว โทษคำหยาบนะโอ๊ยเจ็บ ก็เคยถามว่าผมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคำตอบคือผู้ชายนั่นเองอย่าคิดว่ากูเป็นผู้หญิงเลย แล้วกูไม่ใช่ทอมด้วยนะ คือเสียงผมเนี่ยคล้ายๆผู้หญิงนะ ผมงงว่าผมตั้งแต่เด็กทำไมเสียงผมเป็นอย่างเงี้ย เสียงไม่มีความเป็นผู้ชายแมนเลย เนาะจริง เอาแล้วเอาแล้วเอาเหลาเอาไอ้เว้ยเนย ถ้ามึงเป็นคนใต้ก็ ไว้ชีวิตคนใต้ด้วยกันเองด้วยเถิด คนใต้อะ มึงไปไหนไปไหนนี่เว้ยเลย ไอ้เว้ยเนยมึงเป็นคนตายมึงไว้ชีวิตกูด้วย ไอ้สัตว์เอ้ย ไปไหนมึงกลับมาหนีไอ้ควายเอ้ย โอ้เราจะวิ่งไปหามันทำไม เอาแล้วเอาแล้ว โดนบอโดนบอ โดนยิงแน่เลยโดนยิงแน่เลย จะวิ่งไปหามันทำไมวะ วิ่งไปหา วิ่งไปหา อุ้ยขอโทษโอ้โทษ เด็กไม่ดี ตบหน้าตัวเองแล้ว ไม่ได้โมโหหัวเราะอะไรด้วยซ้ำแต่โมโหที่ตัวเองพูดคำหยาบ YouTube ไม่ควรมีการพูดคำหยาบไม่นั้น จะมีเด็กติดไปเลียนแบบนะทุกคน อุ้ยมันมีถังมันมีถังว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ ไปปาไปก่อนปาไปก่อน หลังมาว่ะหลังมาว่ะ รีบไปก่อน รีบไปก่อนรีบไปก่อน ไปเลยไปเลย เพื่อนเพื่อน แป๊บนึงนะทุกคน ผมต้องกดปรับตรงนี้ก่อนนะ โอ้ย โอเค ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง แบบนี้ดีกว่า โอเค เว้ยเลยเว้ยเลยเว้ยเลยเอาเร็วเอาเร็ว อุ้ยอ้าวเลงโดนระเบิดเฉย เอาแล้วเอาแล้ว ไอ้วิวเว้ยวิวเว้ยเอาแล้ว เอาแล้ว มีตู้อยู่มีตู้อยู่ ชุบชีวิตเพื่อนไม่ได้แล้ววิว แต่ต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว อ๋อนั่นไง ไหนมีไป โอ้ยเชี่ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ ปูบอกว่าใช้อะไรวะ เตือนสไน สไนนี่เขาเรียกอะไรวะ โอ้ทุกคนเกิดได้ที่หนึ่งนี่โอ้ตายตายตายไม่เป็นไรไม่เป็นไร แรงขึ้น ไม่ได้แรงขึ้น แรงขึ้นเดียว20เอง โอเคงั้นขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ลาก่อนทุกคนและกดไลค์กด Subscribe ขอโทษด้วยที่แพ้ บายทุกคน ติดตามด้วยนะกดกระดิ่งโอเคไหมบาย